เพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปอกแตงไทยทำมันกะทิแตงไทยพี่น้องจ๋านี่ยายกบเดี๋ยวให้ยายกบปอกเสร็จก่อนพี่น้องจ๋าปอกเสร็จแล้วค่อยจะมาหั่นเนาะพี่น้องเนาะมาหั่นเป็นชิ้นๆไว้พี่น้องจ๋าปอกเปลือกออกก่อนพี่น้องอันนี้ลูกนี่คุณพ่อบ้านมาหั่นร้อยปอกมาร้อยปอกไว้ก่อนบ่แม่นปอกมาร้อยผ่าไว้พี่น้องยายกบก็เลยต้องมาปอกเปลือกออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะปอกเปลือกออกทำกะทิแตงไทยกันจ้าหอมหอมพี่น้องหอมหลายบวชแตงไทยบวชแตงไทยบ้านยายกบเรียกบวชแตงไทยพี่น้องก็จะมาพาเพื่อนๆทำบวชแตงไทยกันจ้าบวช3ลูกเลยพี่น้อง3ลูกแบ่งญาติพี่น้องกินว่าจะเอาไปให้พี่สาวทำเพื่อนๆจ้าบ่มีเวลาว่าจะเอาไปให้เขาทำก็บ่เลยบ่ทันได้เข้าไปในบ้านก็เลยเอาไปเอามาทำเองดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวไปเยินหาน้ำตาลหากะทิหาบักพร้าวใช้บักพร้าวกล่องนี่แหละเดี๋ยวปอกไว้ก่อนปอกไว้แล้วก็จะไปเข้าไปในบ้านไปหาน้ำตาลหากะทิมาแล้วทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยจะบอกโทรให้ลูกให้หลานมาเอาไปแจกกันกินบ่มีเวลาเพื่อนๆหลายงานหลายยายกบถึงบอกว่างานหลายยายกบอยากแยกร่างเพื่อนๆ <laughs> งานหลายอยากแยกร่างบอกเพื่อนๆอยู่เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาอยู่ <laughs> อยากแยกร่าง <laughs> เอ้ยพี่น้องโอ้ยหอมเละแล้วหน่วยนี่แต่ว่าสองหน่วยนั้นคือจิพอดีหน่วยนี่มันนั่นจนวันมันอันนี้แล้วแม่เพื่อนๆผสมกันไปเนาะผสมประสานกันไปหน่วยนี้มันสุกก่อนมันหอมตั้งแต่วันมาถึงแล้วหน่วยนี้เปลือกมันก็จะเอาไปไว้ให้ไก่แตงไทยแตงไทยกะทิแตงไทยขวดเม็ดออกก็จะเอาเมล็ดออกก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆเอาเมล็ดออกเสร็จแล้วก็จะมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆกันจ้า หน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะช่วงหน้าฝน เล่าอั่นทำกะทิแตงไทยกันเนาะหน้านี่แตงไทยก็หายากอยู่เด้เพื่อนๆเนาะบ่ค่อยได้ปลูกกันเนาะส่วนมากแตงไทยเขาจะปลูก หน้าฝนหน้าเล่าอั่นปลูกของปลูกอะไรเนาะ ปลูกก่อนฝนนะพอฝนมากอะได้มีแตงไทยได้บวชแตงไทยใส่ อั่น เข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะหน่วยนี่พอดีพี่น้องหอมหอมหอม ลูกนี่พอดี แตงไทยแตงไทยปอกเปลือกไว้แล้วค่อยจะหั่นเป็นนั่นชิ้นไว้ที่เดียวเพื่อนๆจ๋า ว่าจะได้ ล้างมือเปื้อนไปที่เดียวเนาะเพื่อนๆเนาะ หอม หอมดี หอมหลาย รู้อย่างนี้เอาไปให้พี่สาว บวชค่อยก็ดีไปเนาะเพื่อนๆเนาะค่ำมากก็จะได้กินนี่ยายกบ บ่ทันได้หุงหาอาหารกับข้าวค่ำเลยนี่มานั่งปอกแตง แต่ว่าเสียบหม้อข้าวไว้ล่ะ ปอกแตงเดี๋ยวกอดจิมาน ต้มกระทงกะทิอีกเนาะพี่น้องเนาะก็ต้มบ่นานดอกว่าแต่ว่า ถ้าเอาไปให้เขาก็ได้ทำได้กินไปแล้วบ่ต้องมานั่ง <laughs> ทำจนเมื่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ บ่ต้องมานั่งทำเอง เพื่อนๆเดี๋ยวยายกบหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวยายกบจะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะจ้าเนาะ